เครื่องเนี้ยคือในงบแบบ 50,000 กว่า อาจจะแพงกว่าปกตินิดนึงประมาณสักลูกค้า fix มาเมื่อกี้กล้องเห็นไปยังให้ทายนี่คือการอะไรสังเกตดูที่ตัวพัดลมชุดน้ำของเขาครับเอาเครื่องนี้ไปประกอบแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนประกอบทางนิดนึงอันนี้คือแบบเหมือนกระจกเลยนะสะท้อน สวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาประกอบเครื่องลูกค้าอีกแล้วโอ้โหเครื่องเนี้ยคือ ในงบแบบ 50,000 กว่าแต่ว่าสเปคแบบดีแล้วก็แปลกด้วยแล้วก็อาจจะแพงกว่าปกตินิดนึงประมาณสัก 3,000 แต่ว่าลูกค้า fix มาก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแพงกว่าปกติเพราะอะไรนะครับนี่ของอยู่ตรงนี้แล้วป๊าบ ป๊าบ มีอันนี้บอร์ด Z790 Gigabyte นะครับเป็นตัว UD DDR4 แล้วก็ตัว CPU ครับ i7 13700K ตัว K นะฮะแล้วก็สำหรับ Storage 1 TB SN 770 Western Black Read Speed ตัวนี้จะอยู่ที่ 5,150 เมกความจุ 1 TB จาก WD หรือ Western Black แล้วก็ตัวการ์ดจอนี่ เมื่อกี้กล้องเห็นไปยังให้ทายนี่คือการ์ดอะไร
เออเห็น407 เอ้ยแกล้งแกล้ง
ไม่ใช่โอ้โห ต้องทายเป็นสี่โอ้ย โอ้ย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  ต้องทายเป็น4849ดิโอ้โหเอาดิ
อ๋อ 48 4080
โอ้ยไม่ใช่
เนี่ย
อันนี้คือ 4060 Ti โอ้โห 4060 Ti นี่คือมีตัว
ตัวนี้ยังไม่เคยออกเหรอคะ
เทพแบบนี้เลยเหรอไม่เคยออกเลยเพราะว่าส่วนมากอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันแพงกว่าปกติถึงประมาณสัก 3,000 เลยอ่ะก็คือต้องคนที่อยากได้ตัว gaming จริงอยากได้แบบสวยจริงหรือว่าอยากได้แบบตัวนั้นๆจริงๆอย่างตัวเนี้ยก็เป็นตัว Gaming X Trio ก็คือเป็นตัวท็อปของตัว MSI เลยไม่ว่าจะเป็นตัว ASUS ถ้ายกตัวอย่างตัว ASUS ก็จะเป็นตัว Gaming ROG หรือว่าตัว Gaming TUF นะครับซึ่งราคามันก็จะสูงกว่าตัวปกติอย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็ราคาปกติแต่ว่าเนี่ยจะแพงกว่าปกติประมาณ 3,000 เลยนะครับก็ใครที่อยากได้ก็ลอง inbox สอบถามมาได้กับเครื่องนี้ที่ลูกค้าจัดไปจะอยู่ในงบ 57,900 บาท 57,900 บาทนี่คือได้เก้าอี้ฟรีไปด้วยนะ1ตัวเก้าอี้ตัวนี้เราขายอยู่ 1,390 ใน เฮ้ย <laughs> นี่มา
โอ้ยชุดน้ำนี้เหรอ
ชุดน้ำ ENERMAX ชุดน้ำ ENERMAX
น้องเริ่มแกล้งเป็ดละ
Ritmax 3 เป็นตัว Aqua Function ADV 360 มม ครับจาก ENERMAX ซึ่งตัวเนี้ยโอ้โหเป็นตัวแบรนด์ที่ราคาสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย พอๆกับตัว Thermaltake เลยก็จะอยู่ใน rate ราคาเกือบๆ 4,000 สำหรับชุดน้ำตัวนี้นะครับก็เป็นตัว 360 มม หรือชุดน้ำปิด 3 ตอนแล้วสังเกตดูที่ตัวพัดลมชุดน้ำของเขาครับมันจะไม่ได้เป็นทรงวงกลมมันจะเป็นทรงเหลี่ยมสำหรับตัวเคสที่ใส่ไปนะครับก็คือเป็นตัว Montech Sky 2 ซึ่งพัดลมเขาเนี่ยที่มีมาให้ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเป็นพัดลมทรงเหลี่ยมเฮ้ยมันเป็นทรงเดียวกันเลยเดี๋ยวมาดูว่าพัดลมคล้ายกันแล้วก็ใส่เข้าไปมันจะเข้ากันขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับแล้วก็สำหรับ power ที่จะใช้ก็คือเป็นตัว 750 วัตต์ 80 พัท Thermaltake TR2 80 พัทไว้นะครับอันนี้ เดี๋ยวแกะเคสให้ดูนะแกะเคสให้ดูพัดลมใครดูคลิปบ่อยๆก็เคสตัวนี้ก็จะ ออกบ่อยมากนะสำหรับเครื่องที่แบบสเปคแบบสูงขึ้นมาหน่อยก็เคสตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นเคสที่สวยมากแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากแต่ว่าได้แบบคุณภาพที่ดีแล้วก็ครบครันดีกว่าไซส์ขนาดทุกอย่างกำลังพอดีใส่น้ำ3ตอนได้ใส่การ์ดจอตัวใหญ่ได้ ก็คือ มันเป็นเคสตัว high-end ของตัว Montech เลยนะนี่เห็นไหมมันจะเขียน high-end โอ้โหเคสหนักมาก นี่เป็นไง สวยไหม โอ้โหนี่เห็นไหมเห็นพัดลมครับว่า ทรงเดียวกันเลยนี่เดี๋ยวมาดูให้ดูพัดลมชุดน้ำคือแบบ
ก็เหมือน
โรงงานเดียวกันมั้งวะอะไรเงี้ยตัวตรงพัดลมอ่ะไม่เหมือนก็คือแต่ตรงขอบเหมือนก็คือเป็นขอบไฟตัว ARGB เหมือนกันแล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยของเขาอ่ะของ ENERMAX อ่ะเขาจะมีไฟด้วยมีไฟทั้งตรงขอบแล้วก็ไฟที่ตัวพัดลมตัวที่ใบพัดแต่ว่าอันเนี้ยเป็นใบพัดทึบก็คือตัวใบพัดอ่ะไม่มีไฟจะมีไฟแค่ขอบแล้วเขามีพัดลมมาให้ถึงแบบ4ตัวในเคสอ่ะแล้วพัดลมเขาอ่ะตัว300กว่าบาทก่อนๆก็เคยบอกไปแล้วเนี่ย ก็คือเนี่ย350เขามีมาให้4ตัว มีตรงนี้2 1 2 3แล้วก็ตรงนี้1เป็น4นี่ถือว่าเป็นเคสที่คุ้มมากแล้วคือเคสอ่ะคือแข็งแรงมากแบบวัสดุทุกอย่างก็คือแบบแข็งโป๊ก เนี่ยกระจกแผ่นใหญ่ด้านข้างแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกด้านหน้าเป็นกระจก tempered นะเป็นกระจกนิรภัยกระจกนิรภัยไม่ใช่ว่ามันไม่แตกนะก็คือมันป้องถ้ามันแตกมันป้องกันการบาดแค่นั้นเองก็คือมันแตกเวลาแตกก็คือแตกเป็นเม็ดแต่ข้อเสียคือเวลาแตกคือมันจะแตกทั้งบานเลยปกติถ้ากระจกปกติแบบอาจจะตกอาจจะมีบิ่นหรือว่าร้าวหรือว่าอะไรอย่างนี้แตกแค่ตรงมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบถ้าแบบมันปุ๊บมันจะปุ๊บไปหมดเลยทั้งบานก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ในงบ 57,900 บาทมีอะไรไหม แรมอยู่ไหนวะเขาไม่ได้เอามาให้ก็เลยไม่ได้พูดแรม32 กิก 16x2 แรมอะไรวะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว RAM XLR8 DDR4 bus 3200 16 2 ตัว เป็น Dual Channel 16 คูณ 2 32 กิกนั่นเองนะครับ DDR4 จาก PNY นี่ฮะ เครื่องเนี้ยมันก็จะแพงกว่าปกติขึ้นมาประมาณ 3,000 ก็ที่การ์ดจอนี่แหละ ก็คือถ้าใครที่เอาการ์ดจอเนี่ย 4060 Ti เนี่ยแบบเนี้ย หรือแบบตัว Galax มันก็เป็นพัดลม RGB แต่ว่ามันเป็น 2 พัดลมอันนั้นก็สวย อันนั้นก็เป็นในราคาที่เป็น rate ราคาเริ่มต้น พวกนี้ก็ rate ราคาเริ่มต้น อันนี้ก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเป็นตัวEagle เป็นตัว 3 พัดลม Gigabyte อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยแพงขึ้นมาเยอะ เพราะว่าเป็นตัว gaming ตัวท็อปของเขานะฮะ ก็ใครที่อยากได้แบบไหนก็ทักมาคุยกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปประกอบแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนประกอบสักนิดนึง แล้วหลังจากประกอบเสร็จเป็นยังไงเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งไป นี้มีกระจกด้วยว่ะ โอ้โหยังเฟี้ยวดูดิ อันนี้คือแบบเหมือนกระจกเลยนะสะท้อนก็คือมันเป็นกระจกเปล่าวะ เหมือนกระจกเงาอะเอาไว้ให้แบบแฟนส่องได้ไง
อ๋อนี่เราซื้อคอมแถมกระจกให้เธอด้วย
ใช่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 นี่เราแบบคิดถึงเธออะไรเงี้ยแบบซื้อคอมยังคิดถึงเธออะไรเงี้ยลดการโดนบ่นไปได้อย่างน้อยก็ 10-20% เสร็จเรียบร้อยครับเครื่องนี้ของเราเนี่ยมันเปิดเครื่องโอ้โหอย่างสวยอะดูดิเดี๋ยวบอกไปมันเข้ากันมากเลยนะสำหรับตัวไฟชุดน้ำกับตัวเคสแต่ว่าเดี๋ยว รอเครื่องรันแบบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันยังไม่ลิงก์ตอนนี้ไฟมันกำลังอันนี้อยู่ไฟกำลังเอ๋ออยู่รอเข้า Windows แล้วโปรแกรมเริ่มทำงานไฟมันถึงจะปุ๊บจัดเต็มอันนี้ไฟมันยังรีอยู่ตอนนี้นี่มาแล้วเห็นไหมปุ๊บไฟมันเข้มขึ้นปั๊บ ซึ่งตัวนี้เราปรับไฟ RGB ไว้เป็นให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าก็คือไฟอ่ะเราสามารถปรับได้หมดเลยว่าเราจะเอาไฟ รูปแบบไหนสีอะไรโหมดอะไรวิ่งเร็ววิ่งช้าอะไรเงี้ยสามารถปรับได้เลยสำหรับตัวนี้สามารถปรับผ่านตัวโปรแกรม Gigabyte อะไรนะชื่อโปรแกรม Gigabyte ชอบลืมอ่ะ โปรแกรม Gigabyte ชื่ออะไรนะ ปรับ นี่ปรับโปรแกรม Gigabyte
หยอก ดูตลอด
ซึ่งก็สามารถปรับไฟก็ไฟพัดลมเคส พัดลมชุดน้ำทุกอย่างก็คือเข้าบอร์ดหมดเลย แล้วก็ตัวการ์ดจอด้วยนะครับซึ่งตัวการ์ดจอเขาสามารถปรับไฟได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นไฟโหมดหนึ่งก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยหรือปรับเป็น RGB เหมือนกันทั้งเคสก็ได้ ปรับเป็นสีขาวสีดำสีชมพูสีอะไรก็ได้ หรือว่าปิดก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ทั้งหมดเนี้ยก็คือปรับปิดเปิดได้หมดเลยเป็นไงเท่ไหมเนี่ยก็คือตรงเนี้ยที่บอกไปมันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าที่แตกต่างกันคือพัดลมเขาจะมีไฟต่างหากอันนี้พัดลมไม่มีไฟ อันนี้พัดลมมีไฟ แต่ว่าขอบเขาอะเหมือนกันเดะทรงเดียวกันเป๊ะเหมือนเกิดมาคู่กันเลยนะฮะสำหรับตัวชุดน้ำ ENERMAX ตัวนี้นะครับแล้วก็เคสMontech Sky 2 สวยมากครับ ตรงเนี้ยมันดูดอากาศลงไปด้านล่างพัดลมตรงเนี้ยมันดูดอากาศลงไปด้านล่าง ด้านล่างเขาจะทำเป็น Air Flow ไว้เพื่อให้อากาศที่ดูดลงไปอ่ะออกมาข้างนอกได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังอ่ะก็ดูดออกไปข้างนอก ซึ่งตัวหลังเคสเขาก็จะเป็น Air Flow แบบนี้เป็นช่องระบายอากาศ ก็คือไม่ได้ปิดทึบนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศ ระบายอากาศดีมากเห็นเป็นเคสกระจกแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเอาอากาศจากข้างนอกเข้ามา นี่ตัวนี้เอาเข้าป๊าป๊าป๊าอันนี้คือเคสเขาคิดมาแล้ว คือเขาวางพัดลมวางทาง Air Flow ไว้ให้แล้วแบบนี้เลย อันนี้เอาเข้า 2 ตัวเข้า 2 ตัวออกออก แล้วก็ออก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 อ่ะ เสร็จไปเรียบร้อยเครื่องนี้ในงบ 57,900 เครื่องนี้ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวมาทบทวนสเปคกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ จัดเต็มเลยนะครับ ก็จะมีตัว CPU เป็น Intel Core i7 Gen 13 13 700K ครับ แล้วก็ตัว motherboard ก็คือใช้เป็น Z790 จาก Gigabyte เป็นตัว UD ซึ่งสามารถ overclock ตัว CPU ได้ก็คือเป็นตัว i7 13 700K ซึ่งลงท้ายด้วย K แน่นอนก็คือสามารถ overclock speed ได้ก็คือแรงๆแน่นอน แล้วก็สำหรับตัว RAM ก็คือ 32 GB DDR4 bus 3200 XLR8 จาก PNY Storage M.2 1 TB SN770 จาก Western Black ตัวการ์ดจอนะครับก็จะเป็นตัวท็อปจาก MSI นะครับ ถึงจะเป็น 4060 Ti ก็มีตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Gaming X Trio จาก MSI นะครับ ซึ่งสวยมาก แล้วเขาก็มีค้ำการ์ดจอมาให้ด้วยแบบนี้ก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะเขียนตรงนี้สกรีนว่า Gaming Trio นะฮะสงสัยลืมใส่ X ฮะ ตรงนี้ก็เป็น sink ระบายความร้อนยาวมาก 3 พัดลมเลยนะแล้วพัดลมเขาเนี่ยดีไซน์มาแบบสวยมากตัวนี้ด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีไฟ RGB แต่เราอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่ามันจะมีตัวค้ำการ์ดจอบัง แต่ถ้าใครแบบอยากเห็นเต็มๆอะไรเงี้ยก็ใส่การ์ดจอแนวตั้ง อันนี้จะเห็นแบบเต็มๆ เห็นพัดลมเห็นอะไรแบบครบๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็สวยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟก็คือสามารถปรับได้ผ่านตัวโปรแกรมอย่างที่บอกไป แล้วก็จะมี power supply ที่ใช้ก็ครับก็จะเป็นตัว Thermaltake 750 วัตต์ 80 พัท TR2 80 พัทไว้นะครับ ตัวนี้ก็เพียงพอแล้ว ชุดน้ำนี่เกิดมาคู่กันจริงๆกับ ENERMAX เป็นตัว Aquafusion ADV ARGB นะครับ 360 มม 3 ตอนนะครับ ตรงนี้ก็สวยมาก ก็จะมีไฟรอบตรงนี้ แล้วก็มีไฟข้างใน แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวโลโก้ ENERMAX นะครับ ซึ่งสวยมากๆเลย แล้วก็ตัวไฟเขาเนี่ยจะเป็น layer เป็นชั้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 นเข้าไป ซึ่งช่วงนี้เป็นที่นิยมนะฮะ หลาย ๆ แบรนด์ก็ทำแบบนี้ มีเกือบทุกแบรนด์อะแบบเนี้ยใช่ไหมอ่ะก็พัดลมเขาก็คือจะเข้ากับตัวพัดลมของตัวเคส Montech Sky 2 เลยก็คือแบบเหมือนทำมาคู่กันจริงๆนะครับสวยมาก แล้วก็ตัวเคสก็เป็น Montech Sky 2 เคสเขาก็จะมี 2 สีมีสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็พัดลมเคสอย่างที่บอกไปมีติดมาให้ถึง 4 ตัวนะครับถ้าเป็นตัวสีขาวพัดลมเขาจะเป็นขาวเหมือนกัน 57,900 บาทเครื่องนี้ใครที่สนใจหน้าตาประมาณนี้รูปทรงประมาณนี้นะครับสเปคประมาณนี้ก็เป็นสเปคที่เรียกได้ว่าเป็นสเปคจบๆเลยในงบนี้ก็ว่าได้แต่จริงๆถ้าจะเอาแบบสเปคใกล้เคียงในงบที่ต่ำลงมากว่านี้ได้ไหมได้นะครับซึ่งอย่างตัวนี้ 57,000ถ้าเอาจริงถ้าทำจริงแบบเอาแบบ save งบทำลงมาถึงเหลือ 50,000 ได้ไหมก็ทำได้นะครับในสเปคเดียวกันเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะลดของลงเคสก็อาจจะใส่เคสธรรมดาชุดน้ำก็อาจจะ drop ลงเหลือ 2 ตอนตัว Coolman อะไรอย่างเงี้ยราคามันก็จะ drop ลงเยอะนะครับแค่เคสก็ลดไป1,000แล้วถ้าใส่เคสปกติชุดน้ำก็ลดไปอีก1,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวการ์ดจออย่างที่บอกไปมันแพงกว่าการ์ดจอตัวรุ่นปกติรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณ 3,000 แล้วนะครับก็รวมๆก็แบบ6-7 พันได้สบายเลยถ้าตัดส่วนของที่แบบเป็นตัวราคาสูงออกนะแล้วก็แบบใส่ราคาเริ่มต้นมันก็จะถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับผมก็ประมาณนี้กันกับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องลูกค้าก็เดี๋ยวเต็มจะส่งลูกค้ากันแล้วกันนะผมใครที่สนใจคอมประกอบอย่าลืมติดตาม BONMECOM2 ไปด้วยฮะกับ BONMECOM2 จัดให้ผม